อ่าเพิ Beni ่นก็มาหลอกกินอาหารเที่ยงเนาะเที่ยงนี่มันก็2:00นแล้วมาเบิ่งตักแถวนี่สิเดี๋ยวมันก็มีอาหารหลายบ่อนอยู่คอยเบิ่งว่ามันจะมีอีหยังแด้เนาะ ไอ,ไอันนี้ประมาณเส้นบอนท้าสองลงแรบยู่บ่เส้นตางว่น,นี่อ,อ้อยนี่ก็ซ้อยตางอีกขันก้นนมโต๊ะเลย น้ำฝนตกน้ำมือเส اؤ นี่ตกน้อยเดียวฝนตกแล้วมันอยากมีมีกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันน่ะทอระบายน้ำเพิ่นอคือว่าลดความสะดวกปัญใดเนาะมันอยากมีกินมีนยังแห้งเนะพี่น้องตามแถวอาหารหลานอาหารต่างๆนาซิมเนี่ยคือสิบเป็นทานอาหารอินเดียเนาะ Jadi bina nasib ni yang kesemanahan India. Ini. Agar bandi awak tu ah. Tiada ni kami ini terlalu lembut. แต่ว่ามันเป็นถนนที่ว่าขนานกันกับบอนบาเพชรอยู่บาเพชเนนนนะอรอยู่เส้นนั่นเน,นาะบาเพ็เดอย,นะอ,อยูเ่เส้นนั่นอยู่แล้ว่างรหเดด้วรถในใหญ่มากด้วยบาเพชรจะไปเบิ่งเบิงว่าเมียอยากกินปิ่งเอรอสิเพสผองเบิ่งก่อนมั่นสิอย่าลนี้เนี่ยเดี๋ยวมันยังเสาอยู่พี่ต้องไปบ่อหรือว่าจังไรห่หอนบ้าขึนห่อนก่ะ hỏi bỏ hỏi chứ bảo là chị gì cặp cái bướng bướng lột đấy bướng lột con đấy à. uhm. ต้องถามเขาไปนะเขาจะหูจับเนาะปีงหัวใจปีงยังไงเนี่ยนี่พ่นบ่ได้ปีงที่หัวใจเอออยู่นี่พอนปีงแต่ปีงแต่ไก่เนาะไก่กับันนันสมมูแต่ปีงหัวใจบ่มีเนาะบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนาะเออมัดปะโอเคครับจ้าเออไปไป จังว่าแถวอไรนีอยู่ป่ปาแถวลุมคุณปะแถวแถวนักกระกระกุเแถวต้นไม้ตอนแรงว่ะโอ้ยมุไก็บชอบแต่พอมีอมีอยู่เนาะโอเคอ้าวขันสันทาตอนแรกกูเนี่ยไปขันใจเด้อ g r a หรือไปต ถ้าสิว่าจะไหนไปต่อบรืดกับแล้วก็ต้องเพราอันนี้ป้ายสมตะมันแต่เดียวมันเอาเสาเป็นบอลหยิบบอลแม่งที่เนาะเอาไป่ายยางพล้วกันโง่ว่ะซื้อว่าแดดก็ที่เนาะแดดไปกับบริจากย่างแข้งแดดมาี่แต่เหาย่างเนาะพี่เนาะ สังเกตบางมีตัวสองพวกเมียย่างอ้าวันนี้มีสเต็กู่ได้เนี่ยสเต็กงวสเต็ยกยงางู่ได้เนี่ยนี่ก็แม่โรงแรมคือกนเนาะพี่นอ้อง แต่ว่าตรงกันขามกับบ่โรงแรบ่เพชเซาเนาะนี่ก็แม่นของที่ว่าซูเวเนียของฝาโที่ว่าเฮ็ดด้วยต้นไม้เนาะพี่น้องเครื่องไม้แลของที่ระลึกเป็นหากไม้หาใหญ่บ่เพิ่นควดเพิ่นั่นน่ะสลักเป็นหูเป็นอันนเนาะสวยงามอยู่ แต่ว่าเอาไปบ่ได้มันใหญ่หลายเนาะนี่สวยงามดีเลยพี่น้องนะเอไปกับสิยางไปต่อแล้วมาเบิงเบิงเบิงว่ามันสิมีอย่งอยู่ที่ทางหน้าทางเบิงก่อนเพชรยางมาหลายถนนแล้วเนาะตามถนนรู้สึกว่าร้านกับข้ากับยงนีเขาบ่เขาบ่ทันเปิดเนาะ มแต่หานขายเคืองธรรมดาขายของขายอย่างทหารกับเขานี่มันคือว่าล่ะอันนั้นเป็นตอนเทียงเนาะมันบอกถ้าแมนเวลาเขาสิมากินข่้นบอกคุณลรบอกไปคิดว่าตอนเร่งๆก็จะมากินเนาะเขาไปกิดยางมกเกือบซ่อมหน้าที่ะไสามสิบนาที่ด้นไน,ไนี่ยางมาแถวนี่ยางหล่อเบิ่งเนาะอื ว่าไปสีงามเลยขน,น,นมจีนนี่ได้ปื้ยังจีนประมาณไม่อัน,นับบ่อาตาสั่งว่ามีบ่อยู่ดิฮนะบาแล้ภาพเป่าไปสื่อบ่อ Nó phân nối, hèn bora nó vinh phá nó vinh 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 มีพันวายญางขึ้นไปเทิงน,นี่นนก็แต่บางกรปิ้งหัวใจผมว่าปิ้งหัวใจไก่นะพี่น้องเป็นมักกินหัวใจไก่ได้ในีกับขายหมากใหม่น,ะนาะหน้าสนิทนี่ก็หมกทุเรียนเนาะนี่ก็ขนมเปาเนาะขนมซาลาเ,ะละเปาของขาย เขาดังกินอยู่หันแนมเนืองเนี่ยมันบเนี่ยมันบหาแนมเนืองว่ะสหนแนมเนืองนนาคนดคนกไรยู่ด้วฝากในกับไปทาอาหารที่กันนพี่น้องเนาะทานอาหารนะก็่วยเนสายไอทีมย่งนั ากายเสกทิตัวไซ์มอว่านี่เลย่าติดต่อนนยอยุไซว่ามีอะไรางท้าทผ่น่าเนาาตามไปรีวิวพี่น้องเบิงงเดอรบรรยากาศอยู่ในเมืองเ้้ยอแคบคลองเลยพี่น้อง ย่างตอนเที่ยงเนาะบางคนเขาก็มากินแล้วบางคนเขาก็ยังบัทรตนมากินเนาะยังบัทรตนปีงวะแสดงว่าบัทรตนปีงกันได้พี่น้องเพิ่นเคยไปซื้อแถวน่ะบางทีรีวิวพี่น้องมาเบิ่งนี่เพิ่นเคยมาซื้อแถวนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาบ่มีคนเนาะแสดงว่าเขาบัทรตนปีงพี่น้องเลยแสดงว่าเขาบัทรตนปีงเนาะเขาบัตรตอนแรกคุณได้เปล่าเพชรขีดรอตตอนแรกคุณได้ไหมบางหันเขาเก็บัทรตนเปิดนะพี่น้องเห็นปะ Những... Cái nhánh kẹp Cứ sẽ là cấm lăng sẽ bớt Nói chung là Nó bớt tấn bớt chẳng phải Nó nhang phải thẳng nào thì mi sẵn em phải thẳng nào mới nữa บ๊อพี่น้องเปิ้ลฮาก็ค้นเครื่องมากว่าสันบ้านต้นปีงเนาะบ๊อบต้นดังไฟด่างยางเปิ้ลและว๊อบเพชรคิดว่าอีกเปิ้ลแหะเห็นบ๊อพี่น้องเปิ้ลแกกำลังการเตรียมอยู่เนาะแต่ว่าบ๊อตัดปีงเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นกกบ๊อแม่เนาะอันนั้นแกแม่ไอ้สสงกัอันแกคล้ายถอดจัมพวกถอดต่างๆเนาะ จืนหรือว่าถอดเนาะเอ,อันนี้ก็ลอตเตอรี่าเนี่็คือสิ้ีแมนนีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีพรมเมสมีอย่างนี้พอเขาไปลองเบิงบอนี่ได้เขาไปหานี่ได้ลอตเตอรี่าเนี่ยได้ก็มีอย่างหมดนี่<อ>คือติดที่ถูกชีสบวก,กระแฮมเบอร์เกอร์อยังใส่นี่<อ>คือว่าล่ละดูต่างประเทศก็กิกนจนเบื่อแต่เนาะอันแฮมเบอร์เกอร์อีสังนี่แต่ว่ามาเนี่ก็อยากกินแบบเล่าๆในเนาะพี่นอ้อง ไปยางไปหนึ่งระวังโรเตอร์อไปาให้มันเสีเยเปล่าอะยังกลับขึ้นกับพี่น้องเลยย่างรว่า,าพืชกับหุ้นว่าห่อนหลายเนาะพี่น้องเนาะแดดห่อนหลายจังหวะอันนี้ก็แม่นซักอคอมบังธนาคารซักคอมแบงค์ธนาคาร เมนตถานการณหนึ่งนี่เนาะสกมแบงค์นี่ก็แม่นเพื่อนห้องแถวให้พี่น้องบางบอลกับสำรวจลายเด็ดเนาะกับโอ้ปวดไหนบ้างาปวดนะเ,ปเป็นเพื่อนห้องแถวเนาะขั้นปลายอยู่ในนี่ขั้นทำเล่ก็ดีอยู่ด้วพี่น้องเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนนี่แขกกับลายคนยางเที่ยวลายหากแต่ว่าป้าเพ่กับบุหูเป็นยังเพื่นปิดไวน้นาะกิจป,ปิดกิจการหมดด้วยจังได ก็ไปกับโบหุ่นทั้งขางนี่ก็นเป็นกับขาวแบบเป็นเป็ดป,ปักกิง่งบอกได้ว่าเป็นอันน่ะซาลาเปาเห็นบ่าพี่น้องอานตั้งนากับมันไอศครีมเนาะต่อไปกับมันห่านดื่มต่างๆเนาะข้าวเฟรนช์ฟรายส์สยังไปทางเดิมก่อนทางกลับก่อน บางบอลก็อบกำลังก่อสร้างนะพี่น้องแต่ว่าห่างเด่นบ่เป็นกระสนใจพี่น้องนนักคนคือหลายเด็นบ่พี่น้าต้นเขาเต็มเลยนะยาดีบ่อะก็จะยากระสือพี่กับประทามเพิ่นพี่เพิ่นก็ต้องมีตัวยังร้องเบิ่งบ่ล่ะไปถามไม่ได้ถามเป็นบางสบายดีแล้วก็ถามเิ่งมีโต๊ะวางอยู่บ่เนาะสองคน พี่ตะเพิถันเด้อคนกินแต่ว่าขวัญบนกินเลยย่อเท้ากับพี่บรอโอ้บรรยากาศข้างในเป็นยังไงติ๋นเอ๋อเรานั่งนี้บ่ได้บ่มีว่างบ่นี่ก็ว่างบ่ทั้งนี้เนาะโอเคไปมาบรรยากาศอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ จะจะจะสร้างก่อนจะสร้างก่อนนะ่กิไประหว่านแหนมเนืองสีหอมแว่าแนมเนืองสีหอมเพื่อนบางคนก็มาอ่านหนูุโน้ายอยู่แล้ว่าเป็นนางสีเหมือนกันเป็นย่างนะคนทำกุ๊บสารแล้าบอยังเ คนทำความสะอาดก่อนนะแมนแหละมี่มนิอาบบัง ยอดิบก็มีบ่ยอดิบมีป่ยอดิบเป็นคล้ายเป็นอะไรสุดมึงจังอันไม่จังถ้าเป็นยอดขาวจะน่งจะมีหาอันห้าอันบ่เนื็ดเน้อสุดนึ่งมีสองไม้สหรสองสุดมีสี่ไม้เ่งเนื้อสองเนื้อสอุดเจ้าว้าวสองสุดเป็นซีไม้ละไม้ các có giọt khảo Có sút đó sút một có hà ăn nó hà ăn mà là hà ăn nó làm bào nó làm nạm kéo nổi đó làm bào bào dính cá bao đôn bao thả đôn bao này cá thả đôn bao เขาเดนินไปไหนโ okay. อเคอะกบใจไยซุกว่าคนกลืขายดีอยู่น,น่าพ่นอ่อนนะคนกินแต่ว่าโต๊ะนี่เต็มมัดแต่บาเพนสังเกตบางที่โต๊ะเต็มมัดเลยน่พี่นอ่อนนะ <c oughs> เพิ่นกระมีแบบว่าหมอห่อนหมอยังนะ <c oughs> สิงอ,อ์มอถนนมอฮอดพดพอดนะมอฮอดที่ว่าเราไปเคลื่อนไปกินน,นีรายการอาหารเครื่องดื่มเบอร์เดอร์บาเวนสไตล์ขยายหม่ดีน้องเบอร์เดอร์ นี่คือเมนอาหารของบ่าวเพ็ดเนาะพี่น้องอันนี้มันยังยอดิบเนาะอันนี้บางท่านมีสูตรเป็นสูตรเนาะพี่น้องแล้วกะเมียของบ่าวเพ็ดกินนี่ยังนี่มันยังนี่แหนมเนืองแหนมเนืองเป็นบ่าวแหนมเนืองเนาะมีกระปุลไมีน้ำแจ่วมีพักแต่ของบ่าวเพ็ดก็ยอดิบเนาะกับแจ่วนี้ สีเบง่บงเบ่ชิมเหม,หอมือนพีนองมอเอร์แซออโอ้แต่ว่าอันน่ะแทนมันนีค่คือแห้งคือแข็งแต่ว่าบาการชิมเหม,หอมือนพีนองมอเอแซด ข้างในมันก็นพอก,กินอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าแนวห่อมันน,น,นี่แพนแน่น่งมันอยากแข็งเนาะห่อนี่แพนห่อนีอน่อยากแข็งอย,อยู่ดีเลยแข็บนยอดกัดบ่อยเนาะพี่น้องเ <c oughs> ม,มียของบ่าวเพชรเป็นมบบกินพันเนาะพี่น้องเนาะกินพันครับแหนมเนื่งแต่ว่าบ่าวเพชรกินบ่เป็นเนาะ ผู้สูบกินพันเนะเาะไงก็พันเรียบร้อยเมื่อไรยังก,กินเนาะไม่สมบายเนาะทั้งหลังเนี่ยเป็นกระแพ็คใส่ทงเนาะพี่น้องแพ็คใส่ทงอัดทอดกับแพ็คใส่ทงไปเนาะก็สมัยบาเพื่นคิดว่าตามตัวขาดสั่งเนาะเป็นใจหยอ่อดเนาะพี่น้องแล้วเป็นแพ็คใส่ ใจหยอดเนื้อแหนมเนืองเนาะมาแหนมเนืองแหนมเนืองสีหอมเราบปีหน่อเนาะเงี้ยเป็นว่าแสบอยู่เพราะกินอยู่ว่าสันกอย่างเนึองกะก็มิซูอยู่เนาะในเปียงจันเนี่ยให้กะหูเนาะปีหน่อแหนมเนืองสีหอม เนี่ยว่าเผ็ดพันสั่งหมูยอมาทดลองนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนมักทดลองกลิ่นนะพี่น้องกสำหรับปลาเพ็ดเนี่ยแปลว่ามันมันขาดปีไข่หน่อยหนึ่งแต่ก็มันจางๆหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะมันต้องเข้มข้นน้อยเดียวอีกคือสิดีแต่ก็มันโบนเนนนะพี่น้องมันมันแตมันอ่อนๆเนาะทำลายกันแน่นนี่พิเศษเสพมา แต่ว่ายอหมูเด้อพี่น้องเด้อไอ้บ้าเพลกอมาตะด่านหลังนะพี่น้องว่าสิเขาห้อง,งานา้ำพุานา่นห้องน้ำดีแจ๋คนนาะพี่น้องเนาะโดยรวมแเหล่าอาหารก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพอก,กินได้บางสั่นๆะพอก,กินได้เนาะพี่น้องข้างหลังนี่เพิ่นกระบี่อนจอดรถเอ่อใหญ่เนาะพี่น้องสำหรับรถจอดรถใหญ่ เลือเฟือ่อเนาะพี่น้องเนาะนไปทางหลังใช่ว่าดดจอดเลือเฟื่อบอลจอดเนาะพี่น้องมันไก่อ่าไก่โฮมไมเดียนเนาะโฮมไมเดียนโซ่พี่น้องหลังจากปลาเพชรก็ได้กินอาหารเที่ยงเลยเนาะแบบเป็นน้ำเนืองน้ำยังเนี่นเยเนี่ จะเหยอบีกวนเนาะแล้วก็สินญางกับขึ้นอันนาตาวขึ้นไปล่งแรมบนาะพี่น,นเพราะว่าซื้อจีนแล้วก็เอาไปกระซิบไปผักพรก่อนอนอนเว้นก่อนจนังหนหนึ่งชัง่วโมงสองชั่วโมงเนาะการสรุปแล้วคือ พี่น้องหูจักกับสรุปโดยรวมแล้วก็อาหารก็พอกินอยู่เนาะก็โอเคอยู่นะสำหรับคนที่ว่าเขาบวมากเรื้องเนาะพี่น้องกัโอเคอยู่แต่ว่าบ้าวเพ็ดกับก็พอกินยอดก็คือบ้าเพ็ดเบานั่นแหละกันพริกไทยใส่น้อยหนึ่งแต่ว่ามันแน่นเนื้อมันแน่นน้อยหนึ่งนะแล้วก็อันอันนั้นแล้วก็มันมัน เข้มๆน้อยหนึ่งก็โอเคอยู่นะเพราะมันมันจืดหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบ้าเพ็ดเลยแล้ก็ยอดิบมาเนาะทั้งในก็โอเคมิตรพักชุ่มไล่ครับป่านพักละกระเสรนมน้อยหนึ่งแต่ว่ายอดมันอยากแข็งเนาะที่ว่าในแอลฮอมันเป็นแผ่นแผ่นจอเองยอดิบมืนมันแข็งเนาะพี่น้องมันแข็งเขาบริแท่นะเซนยังดุลเนาะพอไปคิดว่าพี่จะเซน่าบุ๊เดียวแค่แอลฮอร์เหรอฮะนะก็เลยเหตุให้แข็งเนาะ ก็น,นัน่าก็โอเคอยู่ก็กินอยู่แนละ้ะโอเคบาพเพ็ดหรือซนะีฮอดอันนั้นอันโรงแรมของบาพเฟฟพ็ดภักพอละอ้าวก็ถือว่าคลิปนี้กสุดแคนนี้ก็น,กน่าพนะี่น้องเนาะอันพบกันใหม่ในโอกาสหนะนะ้าเด้ออ้าวบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหนะ้าบาย